สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone สำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับ deck วอร์ล็อค เสี้ยวเวลานะครับเสี้ยวเวลาคือการ์ดอะไรนะครับ ก็คือเป็นการ์ดของ วอร์ล็อค จากชุดใหม่นะครับ พวกนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ใบนี้นะครับที่มี keyword เสี้ยวเวลาอยู่ด้วยนะครับ เสี้ยวเวลาก็คือการ์ดเวทมนต์ร่ายศูนย์ที่จั่วได้ปุ๊บเราจะร่ายมันทันทีสร้างความเสียหายสามแต้มให้กับฮีโร่ของเรานะครับแลกมากับ stat ที่เยอะและเราจะได้ผลลัพธ์เสียของมันที่หลัง คือเน้นเอา tempo นะครับ stat เยอะตีให้ตายก่อนที่เราจะตายเอง โดยวิธีเล่นนะครับในช่วง turn แรกๆก็จะลง minion ค่าร่ายหนึ่งพวกนี้ลงมาเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บเราจะใช้การ์ดเวทมนต์ความต่อเนื่องของ Entropy นะครับที่มอบบวกหนึ่งบวกหนึ่งให้ minion ของเราทั้งหมด และสับเสี้ยวเวลาสองใบเข้า deck เป็นการ buff พวกมันแล้วก็ตีเร่ง damage ในช่วงต้นเกมนะครับ พอ turn สอง turn สามนะครับก็จะมีตัวนักท่องเวลาสนธยาตัวนี้นะครับได้ สี่ สี่ แล้วก็สับเสี้ยวเวลาเข้าไปเหมือนกัน ส่วนตัวสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือผู้ผลาญชะตานะครับ สูบชีวิตคำรามสู้ศึกร่ายเสี้ยวเวลาหนึ่งใบจาก deck คุณเพื่อรับบวกสามบวกสามก็คือเมื่อลงมาปุ๊บถ้าเรามีเสี้ยวเวลาสับเข้าไปใน deck แล้วตัวนี้ลงมาปุ๊บเราจะเจ็บสามแต่มันจะกลายเป็นเจ็ด เจ็ดสูบชีวิตแบบทำให้เราเมื่อตัวนี้ตีปุ๊บเราก็จะได้ชีวิตฟื้นขึ้นมาได้และยังมี combo เล็กๆด้วยนะครับสำหรับการ์ดเทคิออนยิงถล่มนะครับร่ายสองใบนี้สร้างความเสียหายหกแต้มแบ่งกันระหว่างศัตรูทั้งหมดสับเสี้ยวเวลาสองใบเข้า deck ก็คือร่ายสองยิงหกนั่นแหละถ้าคู่ต่อสู้ไม่มี minion บนสนามและเมื่อคู่ต่อสู้โดนยิงหกครั้งนับติ้ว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 เข้าหน้าไปนับจะทำให้หมาป่าเจ้าเล่ห์ตัวนี้ร่ายห้าได้ห้าสามซ่อนตัวจะมีค่าร่ายลดลงหนึ่งต่อแต่ละครั้งที่ฮีโร่ศัตรูได้รับความเสียหายใน turn นี้อาจจะทำให้หมาป่าเจ้าเล่ห์ลงมาฟรีได้นั่นเองอีกตัวหนึ่งนะครับจาก ชุดใหม่ก็คือเวโลซิแดรกแห่งความเสื่อมก็มีจู่โจมคำรามสู้ศึกร่ายเสี้ยวเวลาหนึ่งใบจาก deck คุณเพื่อเรียกร่างก๊อปปี้ของ minion ตัวนี้คือร่ายห้าได้ห้าห้าสองตัวนั่นเองก็เอาไว้เคลียร์โยยุได้ในช่วงกลางเกมนะครับมีจู่โจมด้วยครับไปลุยกันเลย ขอแนะนำบริการเติมเกมออนไลน์เติมเกมผ่าน The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยไม่มี refund ร้านเปิดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายสนใจติดต่อที่ at the Hunt Shop ถ้าเติมเกมออนไลน์นึกถึง The Hunt Shop ดีจั่ว turn หนึ่งขึ้นมาได้ครับลงไปเลยเซิร์คลิง จั่ว card ขึ้นมาเอ้าได้ลงฟรีแล้วนะครับ combo โชว์ไปเลย ยิงหกแต้มนะครับสับผลึกเข้า deck แล้วก็ทำให้เจ้าหมาป่าเจ้าเล่ห์ลงมาฟรีได้ จบ turn ครับ
เวลาจะหมดแล้ว
ได้เห็น combo หมาป่าเจ้าเล่ห์แล้วด้วย จัวก้าขึ้นมาได้มังกรขึ้นมือนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ จัวก่อนนะ เอาเนี่ยได้เสี้ยวเวลาแล้วนะครับเจ็บเลย นี่ไง บวกพลัง ตี
เวลาจะหมดแล้ว
ตุบตับตุบตับ โอ้จะทันเหรอเพื่อนเพิ่งมาเล่นตอนนี้ มันจะทันเลย หวังให้โดนตัวนี้เลย โอ้ยเจ็บเจ็บเลย
เจ้าชนะ
<laughs> เอาแล้วเจอสายยื้อนะครับทีนี้ ไอเจอวอริเออร์
ความตาย เจ้าเผชิญหน้ากับเมคคาจาเรซัส
เอาออกไปสองใบครับเก็บอิมไฟไว้ใบเดียว มือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังไม่มีการ์ดที่สามารถเสก เสี้ยวเวลาเข้าไปใน deck ได้ เอาแบบนี้
ได้ ข้าจะจัดการให้เลย
แบบนี้แสดงว่าไม่ใช่ deck ยื้อนะครับเป็น deck บังกรนะครับ warrior บังกร อ๋อไม่ใช่เลย เป็น quest ที่ยื้อเข้าไปใหญ่นะครับ คำรามสู้ศึกสับเสี้ยวเวลาเข้าไปใน
โอ้ย
deck
จำเป็นด้วยเหรอ
เสร็จแล้ว
ไม่รู้แล้วครับตีอย่างเดียว ไม่สนครับลงอย่างเดียว
เจ้าได้กรอกเอกสารแล้วหรือยัง
โอ้ย
ตีหน้าแหละรัวๆตัวนี้เมื่อตายจะทำให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายได้คริสตัลมานา
จำเป็นด้วย
ขอพรอีกแล้ว ไม่จริงอ่ะ
เสร็จแล้ว
ไม่สนครับตีอย่างเดียวนะครับลงตัวนี้มานะครับแล้วก็ทำให้เราร่ายเสี้ยวเวลาแล้วก็ใช้เวทหน้าหนึ่งนะครับบวกหนึ่งหนึ่งทุกตัว แล้วก็สับเสี้ยวเวลาเข้าไปในเด็กอีก ก้อนน้ำมันดิบ ยอมตายไปเลยครับมีจู่โจม ยิง สับ เรียบร้อย
พบกับนาซอด
วอร์ล็อค
เจ้าเผชิญหน้ากับเมคคาจาเร็กซัส
ออกไปครับ โอ้โห ลายหนึ่งมาเพียบ อยากจั่วให้ได้ นี่ไงมาแล้วบนมือ ลงก่อนเลยไหมล่ะ <laughs> ยิงก่อนเลยครับหกแต้มบับบับบับ แล้วก็ลงหมาป่ามาเลย
กรีดร้อง
ซ่อนตัวยังไงคุณก็โดนอีกนะครับ
ไม่มีอะไรยับยั้งจุดจบของเจ้า
กลัวที่ไหน
ไม่มีอะไรยับยั้งจุดจบของเจ้า
ตี
แมว
ตีก่อนได้เปรียบ อืมตัวนี้เลย มังกรพิษลงมา จั่วเด้ ได้ฮิวเจ็ดนะครับ
ได้ ข้าจะจัดการให้เลย
ลงมาเลยเต็มสนาม เราก็เจ็บเองเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้อยากจวดได้ค่าได้หนึ่งนะครับใบนี้ บ้าบอว่าค่ามินเนี่ยนเรา
ไม่มีอะไรยับยั้งจุดจบของเจ้า
สับเข้าไปพึบพึบ ฮะ จัว ซีดีแอกมา มันจะตายป่ะเนี่ย <laughs> มีผลึกนะครับ หน่อยแน่
ได้ ข้าจะจัดการให้เลย
แล้ว
บอร์ดเราเต็มนะครับแต่ว่าโดนเขานำไปเยอะไอ้หมอนี่มันใส่ฮิวด้วยว่ะ ยิงฮิวสาม
พวกเขาจะขโมยเมืองทั้งเมือง
ไม่ฮิวเหรอ ผ่าน
โอ้ย จำเป็นด้วยเหรอ
ยิงหน้าหรือยิงมินเนี่ยน ถ้าเขาถ้าเราเข้าตีเราเราจะเหลือห้านะครับ โอ้โหเอ้ยแพ้ครับอย่างนี้ โอ้เอ้ยอุตส่าห์บุกแบบหนักๆ <laughs> เอว เริ่มมาก็ลงทักเฟียเซอร์มาก่อนเลยในการตีเราหนึ่งแต้ม ผมก็ลงอิวไฟก่อนครับ
ข้าจะจัดการให้เลย
เราเจ็บสาม เทิร์นหน้าผมจะปีไปปีศาจปาร์ตี้นะคำนามสู้ศึกเรียกอสูรเฟลหนึ่งหนึ่งมาสองตัว อ่าฮะเจ็บไป เทิร์นนี้แหละ เจ็บอีกสามครับ ใช้เหรียญครับแล้วก็นี่แหละความต่อเนื่อง
โอ้ย จำเป็นด้วยเหรอ
เสร็จแล้ว
ตีหน้าไปเด้ เจ็บไป มาพอดี ยิงเหรอไม่ให้มันฆ่าเหรอ จั่วการ์ดก่อนไหม หรือว่าบวกพลังเลยจั่วการ์ดก่อนสามใบ เออ ตีครับไม่สนละ
เสร็จแล้ว
ซีรีแอร์ไปแล้วนะไม่ได้ใช้ จั่วการ์ดสองใบนะครับแล้วก็เรียกเดซิจำศีลขึ้นมาหนึ่งตัว จั่วกันอีกคนละใบ แล้วก็ใบแดง ผ่าน ตีด้วย โอเค นี่ครับ ตี เจ็ดเจ็ดครับสูบชีวิตลงมา
เข้ามาสิเจ้าตัวน้อย
ให้จั่วด้วยโอเค นี่ครับบัฟไปเลย ตีจบเทิร์น เหลือเก้า
ผู้ท้าชิงแปดคนเผชิญหน้า แต่ข้าชนะเพียงคนเดียว
แม่งเลวอ่ะบ๊อบ ไม่สนครับยิงอ่ะ มึงจะบ๊อบอะไรหลายรอบ ตัวนี้ซ่อนตัวด้วยนะครับ ยังไง ค้นพบการ์ดนะครับพาลาวขึ้นมือ เอานิ่งไปแล้วยังไง ไม่ไม่ได้นะครับจั่วการ์ดอีกสองใบ เรียบร้อยแก้ไม่ออกเออ ประประเบ ก็จบลงไปแล้วสำหรับวอร์ล็อคเสี้ยวเวลานะครับก็แบบนี้เลยนะครับเล่นแบบไม่ต้องคิดมากนะลงลงมาตีตีตีนะครับให้ตายเร็วที่สุดถ้าเขายื้อได้เราก็แพ้ไปนะปกติของเด็กตีแบบนี้เลยเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ